ข้อ 14 สมพรขับรถอีแต๋นจากบ้านไปส่งพี่ชายและน้องสาวที่บ้านของแต่ละคน บ้านน้องสาวอยู่ไกลกว่าบ้านพี่ชาย 5 กิโลเมตร เขาใช้เวลาขับรถไปบ้านพี่ชาย 45 นาที หลังจากส่งพี่ชายแล้ว เขาขับรถไปส่งน้องสาวโดยใช้อัตราเร็วลดลง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้เวลา 12 นาที จงหา โจทย์ให้หา 2 อย่าง 1 คืออัตราเร็วที่สมพรขับรถไปส่งพี่ชาย แล้วก็ 2 ระยะทางระหว่างบ้านของสมพรกับบ้านพี่ชาย ข้อเนี้ยอ่านโจทย์อาจจะงงอยู่ ลองวาดออกมาเป็นรูปก่อน เขาบอก ให้นี่เป็นบ้านสมพร สมพรขับรถอีแตงจากบ้านไปส่งพี่ชายและน้องสาว บ้านน้องสาวอยู่ไกลกว่าบ้านพี่ชาย 5 กิโลเมตร ถ้าเกิดว่าให้บ้านพี่ชายอยู่ตรงนี้ บ้านน้องสาวอยู่ไกลกว่าบ้านพี่ชาย 5 กิโลเมตร ระยะทีนี้เราจะให้ระยะทางจาก สมพรบ้านสมพรไปบ้านพี่ชายเป็น x กิโลเมตร แต่ทีนี้เขาบอกว่าบ้านน้องสาวอยู่ไกลกว่าบ้านพี่ชาย 5 กิโลเมตร แสดงว่าตรงเนี้ยคืออีก 5 กิโลเมตร แค่ตรงนี้นะ 5 กิโลเมตร ตรงนี้ x แล้วเขาก็บอกว่าเขาใช้เวลาขับรถไปบ้านพี่ชาย 45 นาที จากบ้านสมพรไปบ้านพี่ชาย 45 นาที หลังจากส่งพี่ชายแล้ว เขาขับรถไปส่งน้องสาวโดยใช้อัตราเร็วลดลง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้เวลา 12 นาที ตรงนี้คือ 12 นาที ทีนี้เขาบอกว่าขับไปบ้านน้องสาวใช้อัตราเร็วลดลง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เลยจะให้ สมพรขับรถจากบ้านตัวเองไปบ้านพี่ชาย ใช้อัตราเร็วเป็น y กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกัน แล้วก็ ตรงเนี้ยใช้อัตราเร็วเป็น y ลบ10เพราะเขาบอกว่าใช้ลดลง นี่นะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้ ทีนี้ ก็คือเราก็หา s เท่ากับ vt คือสูตรข้อนี้ที่สูตรที่จะต้องใช้คือระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลา หรือ s เท่ากับ vt แล้วเราจะแก้ข้อนี้ออก ก็ ข้อเนี่ย เราก็ได้มาแล้วใช่ปะแล้วคือเราก็จับ s เท่ากับ vt ของฝั่งนี้ไป แล้วก็ s เท่ากับ vt ของฝั่งนี้ไป คิดแยกกันนะสองฝั่ง เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นระยะทางแบบครึ่งหนึ่ง มันไม่ใช่แบบของทั้งหมด 5 กิโลเมตร ก็คือจากบ้านพี่ชายมาบ้านน้องสาว 12 นาที ก็คือแค่ตรงนี้ ทุกอย่างคือของใครของมัน ทีนี้เราก็ บอกนิดนึงว่าที่เรากำหนดให้ x y คืออะไรบ้าง ก็กำหนดให้ระยะทางจากบ้านสมพรไปบ้านพี่ชายเป็น x กิโลเมตร แล้วก็กำหนดให้ ระยะทางที่ขับจากบ้านสมพรไปบ้านพี่ชาย ขับไปด้วยอัตราเร็ว y กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขียนว่ากำหนดให้อัตราเร็ว ที่ขับจากบ้านสมพรไปบ้านพี่ชาย y กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ทีนี้เราก็ วาดเอามาเขียนสมการจากรูปนี้เลย ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าคิดจากสมพรไปบ้านพี่ชาย จาก s เท่ากับ vt s คือระยะทาง v อัตราเร็ว t เวลานะ s เท่ากับ vt s ข้อนี้คือ x กิโลเมตร v อัตราเร็วก็คือ y t ก็คือ 45 นาที 45 นาที แต่ว่าข้อเนี้ย มันหน่วยเป็นชั่วโมง ฉะนั้นก็เลยต้องเป็น 45 ส่วน 60 เพราะว่า 1 ชั่วโมงมี 60 นาที คิดอย่างนี้หน่วยก็ออกมาเป็นชั่วโมง ก็ ตัดเลขนิดนึงก็จะเป็นเอา 15 หาร 3y ส่วน 4 ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่ 1 ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ ก็ เข้าสูตร s เท่ากับ vt เหมือนเดิม ระยะทางก็คือ 5 กิโลเมตร v อัตราเร็ว y ลบ10 t เวลาก็เป็น 12 แล้วหารด้วย 60 เพราะตรงนี้เป็นนาที หาร 60 จะได้เป็นชั่วโมง เป็นสมการที่ 2 ทีนี้เห็นว่าสมการที่ 2 มีตัวแปรเดียว แต่ว่าสมการแรกมี 2 ตัวแปรคือ x กับ y ฉะนั้นต้องหาตัวแปร y ให้ได้ก่อน ฉะนั้นจะคิดจากสมการที่ 2 ก่อนนะ ก็เป็น 5 เท่ากับ y ลบ10 12 กับ 60 หารกันออกมาตัดทอน 12 5 ก็ย้าย 25 ขึ้นมาคูณ 25 เท่ากับ y ลบ10 จะได้ y เท่ากับ 35 ก็คือเราก็ได้แล้วว่า อัตราเร็วที่ขับนะ จากบ้านสมพรไปบ้านพี่ชายเป็น y กิโลเมตร ฉะนั้นก็จะได้ว่า อัตราเร็วที่สมพรขับรถออกจากบ้านของตัวเองไปบ้านพี่ชายจะเป็น 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้เราก็เอาค่า y ที่ได้กลับไปแทนใน สมการที่ 1 ก็เขียนว่า นำค่า y แทนใน 1 สมการที่ 1 ก็จะได้เป็นจาก x เท่ากับ 3y ส่วน 4 นะ แต่ทีนี้เราได้ y มาแล้ว y คือ 35 ก็จะเป็น x เท่ากับ3คูณ35ส่วน4แล้วก็คิดเลขออกมา คิดเลขตรงนี้ออกมานะ5 35ก็เป็น105ส่วน4หารกันออกมามันจะได้เป็น 26.25 ก็ได้ออกมาแล้วทั้งตัวแปร x ตัวแปร y มาดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าอัตราเร็วที่สมพรขับรถไปส่งพี่ชาย อัตราเร็วที่สมพรขับรถไปส่งพี่ชาย ก็คืออัตราเร็วตรงนี้ ก็คือค่า y ฉะนั้นก็มาดูว่าค่า y เราได้เท่าไหร่ ค่า y เราคิดออกมาได้แล้วตั้งแต่แรกคือ 35 เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า อัตราเร็วที่สมพรขับรถไปส่งพี่ชายเป็น 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อันที่สองที่โจทย์ถามคือระยะทางระหว่างบ้านของสมพรกับพี่ชาย ก็มาดูที่รูประยะทางระหว่างบ้านของสมพรกับพี่ชาย คือ x กิโลเมตร แล้วก็มาดูว่าค่า x ของเราหาได้เท่าไหร่ ค่า x ของเราที่หาได้คือ 26.25 ฉะนั้นก็ตอบว่าระยะทาง ระหว่าง บ้านของสมพรกับพี่ชาย 26.25 กิโลเมตร ข้อนี้นะก็คือจากโจทย์ ก่อนอื่นเราต้องรู้สูตรก่อน ว่าระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลา s เท่ากับ vt นะ แล้วก็จากโจทย์อ่ะมันอาจจะงง แล้วก็ต้องวาดออกมาให้ได้เป็นรูป สำหรับพี่พี่ว่าวาดรูปง่ายกว่า ก็เขียนว่าจากสมพรมาพี่ชาย x กิโลเมตร 45 นาที y กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จากพี่ชายมาน้องสาว อีก 5 กิโลเมตร ใช้เวลา 12 นาที ด้วยอัตราเร็ว y ลบ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ใช้สมการ s เท่ากับ vt แทนสองข้าง ก็จะเป็น อันนี้ของช่วงแรกก็เป็น x เท่ากับ v คือ y ถูกปะ x กิโลเมตร เท่ากับ v คือ y t ก็คือ 45 ส่วน 60 เพราะว่าต้องคิดเป็นชั่วโมง หน่วยเป็นชั่วโมง แล้วก็อีกสมการหนึ่งก็คือของตรงนี้ของช่วงหลัง ที่ไปส่งน้องสาว ก็จะเป็น s คือ 5 กิโลเมตร v y ลบ10 t เป็น 12 ส่วน 60 ก็ได้ออกมา 2 สมการ ก็แก้สมการที่ 2 ก่อน เพราะว่าค่า y มันจะหลุดออกมาเลย แล้วทีนี้ก็ค่า y ที่ได้กลับไปแทนในสมการที่ 1 แล้วก็จะได้คำตอบออกมานะ ข้อนี้สรุปว่า นี่อัตราเร็วที่ขับไปส่งพี่ชาย 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระยะทางระหว่างบ้านของสมพรกับพี่ชายคือ 26.25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคค่ะ 5. อ้นขับรถยนต์จากเมืองก ส่วนเอกขับรถยนต์จากเมืองขอไปพบกันที่ร้านอาหาร ซึ่งอยู่กึ่งกลางของระยะทางระหว่างเมืองกและเมืองขอ ถ้าเอกขับรถยนต์ด้วยอัตราเร็วมากกว่าอ้น 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอกจะใช้เวลาเพียง 40 นาที ก็ถึงจุดนัดพบ ส่วนอ้นไปถึงช้ากว่าเอก 5 นาที โจทย์ให้หา 1 คืออัตราเร็ว ของรถยนต์ทั้งสองคัน แล้วก็ 2 ระยะทางระหว่างเมืองกและเมืองขอ ทีนี้อ่านโจทย์งงวาดรูปก่อน เขาบอกว่าร้านอาหารอยู่กึ่งกลางของระยะทางระหว่างเมืองกและเมืองขอนะ ฉะนั้นถ้าให้ตรงนี้เป็นเมืองก นี่เป็นขอ ตรงนี้คือร้านอาหาร โจทย์บอกว่าอ้นขับจากเมืองกอไปเมืองขอ ส่วนเอกขับจาก ขอ อ้นขับจากเมืองกอ ส่วนเอก ขับจากเมืองขอ แล้วไปเจอกันตรงกลาง ตรงนี้เป็นอ้น มาอย่างนี้ใช่ไหม ส่วน เอกขับจากเมืองขอ แล้วก็มาเจอกันตรงกลาง ซึ่งอยู่กึ่งกลางของระยะทาง ระหว่างเมืองกอและเมืองขอ ถ้าอยู่กึ่งกลางของระยะทางก็แสดงว่าระยะทางสองฝั่งเนี้ยเท่ากัน ก็ ให้ระยะทาง เป็น x กิโลเมตร ให้เป็น x กิโลเมตรนะ ถ้าเอกขับรถยนต์ด้วยอัตราเร็วมากกว่าอ้น 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอกจะใช้เวลาเพียง 40 นาที ก็คือ ถ้าบอกว่าให้อ้นขับรถด้วย อัตราเร็ว y กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาบอกว่า เอกจะใช้อัตราเร็วมากกว่าอ้น 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉะนั้นเอกก็จะเป็น y บวก 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอกจะใช้เวลา 40 นาที ส่วนอ้นไปถึงช้ากว่าเอก 4 อ้นไปถึงช้ากว่าเอก 5 นาที ก็แสดงว่า เอกถึงก่อน อีก 5 นาทีอ้นถึงจะถึง ฉะนั้นอ้นก็เลยใช้เวลา 45 นาที ทีนี้เราก็ได้แล้ว ได้ข้อมูลมาทั้งหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสร้างสมการ ข้อนี้จะสร้างสมการยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าระยะทาง จะเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลา ระยะทางก็คือ s อัตราเร็ว v เวลา t ก็ได้ตรงนี้มาแล้ว เราก็แทนจากสิ่งที่เราเขียนออกมาเลย เราจะเริ่มคิดจากสมการของอ้นก่อนนะ s ก็คือ x กิโลเมตร v คือ y t คือ 45 ก็คือ 45 ส่วน 60 เป็นสมการที่ 1 ตรงเนี้ยทำให้เป็นชั่วโมง ก็เลยหาร 60 เพราะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที ส่วนอันที่ 2 s เท่ากับ vt s ก็คือ x v คือ y บวก 10 t คือ 40 นาที ก็เป็น 40 ส่วน 60 ทีนี้เราก็แก้สมการ ตรงนี้เขียนนิดนึงก็ได้ว่ากำหนดให้ระยะทางระหว่างเมืองกอไปร้านอาหารเท่ากับ x กิโลเมตร ขอโทษ ตรงนี้ย้อนนิดนึง แต่ว่าจริงๆอ่ะเรามีรูปก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเขียนส่งอาจารย์บางทีเขาก็แบบไม่ให้แล้วก็อัตราเร็วที่อ้นใช้คือ y กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เขียนว่ากำหนดให้อ้นใช้อัตราเร็ว y กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ ก็มาคิดต่อจากสมการที่ได้มา ก็ในเมื่อมัน x เหมือนกันใช่ปะก็จับเท่ากัน ก็เป็น y คูณ 45 ส่วน 60 ก็เลยจะเท่ากับ y บวก 10 คูณ 40 ส่วน 60 นี่นะคือจับ 1 เท่ากับ 2 60ก็ตัดกันไป ก็จะเป็น 45y เท่ากับ 40 คูณ y บวก 10 ตรงนี้ก็ตัดเลข เอา 5 ตัด ก็เป็น 8 ตรงนี้เป็น 9 ใช่ป่ะ 5 8 45 9 ก็เป็น 9y เท่ากับ 8 คูณ y บวก 10 จะได้ว่า 9y เท่ากับ 8y บวก 80 y เท่ากับ 80 ทีนี้ได้ค่า y ออกมาแล้ว y คืออะไร y คือ อัตราเร็วที่อ้นใช้เป็น 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้เราก็ต้องโจทย์ถามอะไรบ้าง อัตราเร็วของรถยนต์ทั้งสองคัน ระยะทางระหว่างเมืองกอและเมืองขอ โอเค ทีนี้เราก็ได้ออกมาแล้วว่า y คือ 80 แล้วก็ย้อนกลับไปแก้หา x ใช่ไหมระยะทาง ก็เอาค่า y แทนกลับเข้าไปในสมการที่ 1 y ที่เราหาได้เมื่อกี้คือ y เท่ากับ 80 นะ ตรงนี้จดทันหรือเปล่า y เท่ากับ 80 จากการเอา x เท่ากันสองข้าง ก็เป็น x เท่ากับตรงนี้คือลอกสมการที่ 1 มาให้ก่อนนะ นี่คือสมการที่ 1 แล้วก็คิด y คือ 80 คูณ 45 ส่วน 60 ตรงนี้ตัดเลข 20 หาร 23 ตรงนี้ 24 ก็เป็น 4 คูณกับ 45 ส่วน 3 45 หาร 3 จะเป็น 15 เท่ากับ 60 ฉะนั้นก็ได้ออกมาแล้วทั้งค่า x ค่า y แล้วก็มาดูที่รูป x คือ 60 ใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 60 กิโลเมตร นี่ก็ 60 y คือ 80 ก็เป็น 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้เป็น y บวก 10 ก็เป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ได้ค่าทุกอย่างออกมาแล้ว ก็มาดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่าอัตราเร็วของรถยนต์ทั้งสองคัน ก็ตอบว่าอัตราเร็วของอ้น รถอ้นคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร็วของรถเอก คือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระยะทางระหว่างเมืองกอและเมืองขอ ก็มาดูระยะทางระหว่างเมืองกอและขอ ถ้าเกิดว่ากอมาร้านอาหาร 60 และร้านอาหารไปขออีก 60 ระยะทางตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ ก็คือเอา 60 บวก 60 ถูกไหม ก็เป็น 120 กิโลเมตร ก็คือระยะทางระหว่างเมืองกอและเมืองขอ คือ 120 กิโลเมตร โจทย์ข้อนี้ก็คืออ่านโจทย์ออกมา วาดออกมาเป็นรูปก่อน พี่ว่าวาดรูปอะง่าย ก็วาดตามที่โจทย์บอกเลย ว่าร้านอาหารอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ เอขับรถยนต์ด้วยความเร็ว อัตราเร็วมากกว่าอ้น 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เลยให้อ้นขับด้วย y และ a ขับเร็วกว่า ก็เลยเป็น y บวก 10 แล้วก็ระยะทางเท่ากัน x กิโลเมตร x กิโลเมตร ทีนี้เราก็เอามาเข้าสูตรระยะทาง s เท่ากับ vt ก็คืออัตราเร็วคูณด้วยเวลา ทีนี้ระยะทางมันเท่ากันถูกปะของฝั่งกอมาร้านอาหารกับร้านอาหารมาขอ ก็จับเท่ากัน แล้วก็แก้สมการออกมา แล้วก็ได้ค่า y ออกมาก่อน แล้วก็เอาค่า y กลับไปแทน แล้วก็จะได้ค่า x ทีนี้เราก็เอาค่า x กับ y กลับมาแทนในรูป ทีนี้เราก็จะได้ค่าทุกอย่างละ แล้วเราก็มาตอบคำถามโจทย์ ข้อนี้นะ ก็คือต้องรู้ว่าระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลา s เท่ากับ vt แล้วก็เอาค่าที่ได้กลับไปตอบ บางทีอย่าเผลอนะ แบบได้ค่า x ค่า y ตอบเลยไม่ได้ คือเราต้องรู้ว่าค่า x อะคืออะไร ค่า y ที่ได้มาคืออะไร โอเค แล้วก็หาค่าออกมา ข้อนี้สรุปว่า ตามรูปนะคะ ก็คือ อัตราเร็วรถอ้นคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร็วรถเอก 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระยะทางระหว่างเมืองกอและเมืองขอคือ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ